สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็ฝนตกเร่งนะคะตกต่อกันคู่มื้อมื้อนี้ก็ตก ผู้ใดผู้ใดนะคะก็โพสต์ลงโทรศัพท์ว่าปลาลงลีหลายจั่งซั้นจั่งซี้นะคะออนซอนนำบัดท่าที่นี้เด้บัดนี้ข้อยสิขายของจ้าบักถั่วจ้าพี่น้องกินกับปิ้งปลาจ้า บักถั่วจ้าสิบบาทซาวบาทก็ขายจ้าพี่น้อง นี่สนใจก็สั่งซื้อได้เนาะค่ะบ้านดอนโดส่งฟรีเด้อค่ะบ้านอื่นไปเอาอยู่ตลาดเด้อคันสั่งหลายจั่งสิส่งเด้อจ้ะ เบิ่งก็ใจเบิ่งบักถั่วข่อยพี่น้อง หน่วยแบบยาว บ่ทันแก่เด้แต่ว่าหน่วยใหญ่นี่ มื้ออื่นข่อยสิเก็บไปขายจ้ะตลาดวันเสาร์วันอาทิตย์ตลาดหัวนาก็มีจ้าวันพฤหัสก็มีเด้อจ้า ตลาดแลงก็มีบางมื้อเนาะจ้ะข่อยบ่ทันได้ส่งลงตลาดเพราะว่ามันหัวแต่เริ่มเก็บจ้า ก็ว่าสิส่งอยู่เดี๋ยวให้มันได้จัก หลายกว่านี้ก่อนพอกระเทินไป บักถั่วแบบดกค่ะพี่น้องออนซอนซอยข่อยแหน่หลังจากออนซอนปลาลงลีเพิ่นเนาะจ้ะ เบิ่ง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 หลายอีหลีเด้ ข้างบักถั่วข่อยก็แบบสูงเด้พี่น้อง สุดแขน สุดหัวยืนมือ แต่ว่ายอดเพิ่น ก็ยัง ยาวได้อีกเนาะค่ะ เบิ่งก็สิพาย่างเบิ่งบักถั่วได้บัดนี้ ออนซอนซอยข่อยแหน่เด้อ แบบหลายอีหลี ฝนตกมาแบบ ถืกจังหวะบักถั่วข่อยออกพอดีหมากแบบงามงาม กรอบ หวานพร้อมเด้อค่ะ เบิ่งพี่น้องข่อยสิให้เบิ่ง แม่นข่อยเว้าเอาเด้มันงามอีหลี อันนี้บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยเด้พี่น้อง คันบ่เชื่อเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งมีฮอดรังมดแดง เบิ่งเด้อจ้ะย่างไปเบิ่งพร้อมกันนี่ล่ะ นี่ ปกติข่อยก็บ่ออนซอนดอกข่อยเห็นเพิ่นโพสต์ปลาลงลีกันเนาะข่อยก็เลยออนซอนบักถั่วข่อยขึ้นมาทันทีเลย นี่ช่วงนี้ก็บักถั่วเป็นราคาอึดนะคะตลาดก็บ่ค่อยมีขายดอก ข่อยก็เสือกปลูกได้พอดี เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ปลูกถูกแบบว่าปลูกถูกช่วงพอดีหั้นนะ มาเบิ่งหม้องนี้ ข้างสิโยดแล้วจ้า ข้างก็สิโยดแล้วหมากมันหลายแรงพี่น้อง เบิ่งหม้องนี้คือสิได้อยู่หว่างซาวหน่วย เบิ่งคันใหญ่เบิดนี่ข้อยว่าหักแน่นอนหม้องนี้ มีฮอดตั๊กแตนจ้า สิมาลักกินบักถั่วข่อยคักคักนี่ ซ้อมเบิ่งนี่ บาดทีนี้โตปลูกใหม่ก็มีจ้าพี่น้อง หม้องนี้หมาขวดของข่อยพี่น้องเสียดายตายจัก สี่ห้าเหง้าพู้น เบิ่งข้อยสิพาเบิ่ง ออนซอนนำข้อยแหน่ <laughs> แบบหลาย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ธรรมชาติจ้าทุกคนน่าอยู่เด้ อันนั้นก็จะเป็นลำไยลำไย ลำไยไม่มีลูกจ้ะตอนนี้ เบิ่งเบิ่งค่ะหมากถั่วข้อย ทางนี้ เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะพี่น้องบักถั่วแต่ละหมาก ตาออนซอนนำข้อย นี่เก็บม่วนขนาดจ้า เบิ่ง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 ข้อยสิพาย่างเบิ่ง หญ้าหม้องนี้ก็เกี่ยวไปให้งัว ให้มันยาวขึ้นอีกจักหน่อย นี่พี่น้องค้างหัก บ่หักดอกมันงอ เดี๋ยวข้อยต้องเอามาค้ำขึ้นอีก เดี๋ยวหมากมันสิบ่งาม นี่จ้าพี่น้อง อ่า ธรรมชาติเถียงนาน้อยก็มีจ้า ย่างไปเบิ่งหม้องนี้พี่น้อง สิพาไปเบิ่งรังมดแดงให้ข้อยว่าข้อยว่าเอา ปลอดสารจ้าทุกคน มดแดงอยู่มันก็เลยบ่มีเพลี้ยจ้า นี่มดแดงมีตลอดสายจ้า หม้องนี้จนหักพี่น้อง นี่ เบิ่งดอกเทิงๆก็แบบหลาย ตาออนซอน โอ้ยหลงรักสวนของตัวเองจ้ะทุกคน เบิ่งหม้องนี้พี่น้องเป็นจุ่มอยู่ คันอยากตำแซ่บๆสดๆกะทักมาเด้อค่ะ มื้อนี้ต้องไปก่อนแล้ว ไปเฮ็ดข้างบักถั่วข้อยก่อน มันหักเบิดล่ะ แล้วข้อยก็สิเก็บไปขายมื้ออื่นนำ จั่งใดก็ไปพ้อกันอยู่ตลาดเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ